ข่าวด่วนครับทุกคน ล่าสุดตลกสาวตาหวานเข้าแจ้งความเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เธอเนี่ยเคยออกมาโพสต์ครั้งหนึ่งแล้วว่าเธอโดนปลอม Facebook ครับ หลังจากที่ด่าคนอีสานดูถูกแรงงานคนอีสานนะครับ แล้วตอนนี้ถือได้ว่าโอ้โหยังไม่หยุดนะครับกับ Facebook ดังกล่าว จนทำให้พี่ตาหวานเนี่ยหรือว่าตลกคนนี้เนี่ยครับทุกคนเข้าไปแจ้งความนั่นเองครับทุกคน แล้วก็ได้บอกเหตุผลกับนักข่าวนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาอุ้มอิมเนี่ยย้อนไทม์ไลน์ไปก่อนนะครับ มี Facebook ที่ใช้ชื่อว่านะครับสารินีแก้วอนงนะครับทุกคน แล้วก็ได้มีการโพสต์เหยียดคนอีสาน บอกว่าคนอีสานเนี่ยไม่มีปัญญาใช้หรอกของแบรนด์เนมต่างๆนะครับทุกคน หลังจากนั้นไม่ใช่โพสต์เดียวนะครับ โพสต์กันมาอย่างต่อเนื่องเลยก็ว่าได้ทำให้ตอนนี้เธอได้รับผลกระทบ ไม่มีงานนะครับ ซึ่งจากไม่มีงานอยู่แล้วเนี่ยนะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยคนนะครับไม่กล้าจ้างงานเธอสรุปว่าเธอใช้ Facebook จริง หรือว่าโดนปลอมจริงๆ เดี๋ยวไปฟังเธอพูดบางช่วงบางตอนกันนะครับ
มาแจ้งความเรื่องที่จะนี่แหละ แจ้งความเฟซบุ๊กอันนี้แหละ เพื่อที่จะให้เขาจะ ขอคำร้องจากเขา เพื่อที่จะยื่นให้ตำรวจ ไปยื่นคำร้องให้กับผบ.ตร.อีกครั้งหนึ่งว่า จะตรวจสอบได้ไหมว่า ใครเล่นประมาณนี้ อยากฝากถึงคู่กรณีว่า ถ้าเลิกได้ก็เลิกซะการกระทำแบบนี้ แต่ว่าถ้าคุณยังไม่เลิก คุณก็ต้องโดนจับอยู่ดี เป็นแบบนี้อยู่แล้วอะงานก็ไม่มีทำยิ่งเฟซปลอมเอาไปทำแบบนี้ ยิ่งไม่มีงานใหญ่ แล้วผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาอยู่ในวงการน่ะ ก็ เขาอาจจะเข้าใจผิดหรือมั้ง เขาน่าอาจจะคิดว่าเป็นหนูอะ แต่ที่จริงแล้วว่ามันไม่ใช่ เพราะที่ผ่านมาน่ะคือสภาพจิตใจหนูแย่มาก แย่มากๆแย่สุดๆอะ เวลาไปเล่นตลกที่ต่างจังหวัดอะก็จะคลุกคลีอยู่กับคนอีสานไปกินนอนอยู่กับคนอีสาน ซึ่งคนอีสานนะพวกเขาเป็นคนที่น่ารักมากเป็นกันเองอัธยาศัยดี แต่เมื่อมีเฟซปลอมเข้ามาน่ะก็คือจบทุกอย่าง
นะครับทุกคนเธอก็ให้เหตุผลไปแล้วนะครับ บ้างก็เชื่อ บ้างก็ไม่เชื่อนั่นเองครับทุกคนเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งเลย บางคนเนี่ยเหมือนกับว่า คืออันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วยนะกับพี่ตาหวานเนี่ยนะทุกคนซึ่งบางคนเนี่ยไปจับสังเกตได้ว่า Facebook ที่ใช้เล่นเนี่ย คือเหมือนกับมันเป็นภาพสดๆภาพที่พี่ตาหวานไม่เคยถ่ายที่ไหนมาก่อนแล้วเธอก็ได้มีการโพสต์ลงไปบนโลกโซเชียลนะครับก็ คือไม่รู้ว่าสรุปจริงหรือปลอมหรือว่าอะไรตอนนี้สับสนไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ทำได้ก็คือให้เจ้าหน้าที่นี่แหละครับเนาะทุกคนที่ช่วยดูแลกันนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยโอ้โหสำนักงานข่าวต่างๆเนี่ยครับทุกคนก็ ตีข่าวเธอกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวและล่าสุดนะครับเธอได้มีการรับงานแล้วนะตอนนี้นะครับเป็นงานเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไร ไปขับรถอ่ะของเพจอะไรสักอย่างที่เป็นเพจดังอ่ะนะครับเธอก็ได้รับงานแล้วนะครับตอนนี้เนาะก็เอาเป็นว่า ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงแต่อยากให้คนที่ใช้ Facebook แล้วก็ดูถูกดูหมิ่นคนอีสานน่ะหยุดพฤติกรรมนั้นซะเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับทุกคนมันสร้างความแบบปวดหัวสร้างความอลหม่านให้กับคนที่เขามาดู Facebook รายเนี่ยครับทุกคนซึ่งก็มีผู้ติดตามไม่ใช่น้อยๆอ่ะและเวลาเกิดประเด็นขึ้นปุ๊บเนี่ยครับทุกคนก็ คือเขาไม่หยุดนะตอนนี้ณปัจจุบันนี้ยังโพสต์ด่า นะครับเรื่อยๆอยู่เลยนะครับทุกคนเนาะเราก็ มารอดูกันว่าจะเป็นยังไงในอนาคตนะครับ ว่า Facebook นี้จะมีการหยุดหรือเปล่านะครับคุณตำรวจจะหยุดได้หรือเปล่าเนี่ยก็คือโพสต์ออกมาแล้วบอกว่าพ่อแม่ในวงการตลกของพี่ตาหวานคนอีสานก็เยอะพี่รักคนอีสานรักอาหารอีสานรักอีสานอร่อยแม่กินประจำ นะฮะ คือนางเป็นคนใต้ใช่ไหมทุกคนอ่ะอันนี้เราไม่แน่ใจนะก็คือเป็นคนเป็นเขาเล่นแต่ทีเนี้ยคือคนแฮ็กเนี่ยจริงๆมันต้องเข้าสู่ระบบไม่ได้ถูกไหม อุ้มอิ้มว่าเขาน่าจะต้องไปทำอะไรสักอย่างแล้วแหละนะกับ Facebook นี้คือไปแจ้งความแล้วเนี่ยตำรวจก็อาจจะมีความงงงวยอยู่เพราะว่าถ้าเกิดว่าเข้าไปดูจริงๆแล้วเนี่ยคือบางทีแบบเป็นรูปที่เขาไม่เคยโพสต์ที่ไหนเลยนะ แล้วเขาก็เอามาโพสต์บน Facebook เนี้ยก็คือถ้าเป็นเฟซปลอมเนี่ยเขาจะสามารถไปก๊อปรูปของพี่สารินีแก้วอนงเนี่ยธนงเนี่ยครับทุกคน มาได้เหรอ อันนี้เป็นข้อสงสัยของชาวเน็ตซึ่งชาวเน็ตก็ตามด่าเธอกันแบบว่าสุดๆนะครับ ตามด่าเธอแบบ ชนิดที่แบบว่าด่าแบบ ด้วยคำหยาบด้วยถ้อยคำหยาบมากๆนะครับซึ่งแบบว่า <laughs> เข้าใจนะเราเข้าใจแบบคนอีสานนะ เราเข้าใจนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเนาะมาเหยียดภูมิภาคกันมาเหยียดวัฒนธรรมกันแบบนี้เป็นใครใครก็ยอมไม่ได้ขนาดอุ้มเองได้ฟังวิ่งยังมีความรู้สึกโมโหเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นพี่เขาเล่นเองหรือเป็นคนอื่นเล่น ก็ขอให้หยุดซะกับพฤติกรรมแบบนี้นะครับเนาะแล้วแต่ว่า ข่าวนี้ทำให้พี่เขาได้งานเลยนะเขาไปงานที่ ของพี่คนหนึ่งเลยอ่ะที่ แม่เฟิร์นน่ะนะครับเป็นเขาเรียกว่าอะไรเอารถแบบ ยกล้อแล้วก็ไปตกน้ำตกท่าครับทุกคนก็คือเป็นช่องนั้นเลยนะครับเนาะก็อ่ะ ก็คือยินดีด้วยแล้วกันเนาะสำหรับงานที่พี่เขาได้รับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่รู้ว่าเฟซนี้เป็นเฟซจริงหรือเฟซปลอมเพราะฉะนั้นแล้วตำรวจนี่แหละครับทุกคนที่จะสามารถช่วยคนอีสานได้แต่คนอีสานก็ไม่ได้ไปร้องทุกข์อะไรนะก็ไปด่าพี่เขาอย่างเดียวเลยนะครับเนาะสำหรับการด่าก็คือแบบคือมันเป็นการยั่วยุอ่ะพี่เขาทำขึ้นมาแบบยั่วยุหมายถึง Facebook ปลอม Facebook เนี้ยนะครับ นะฮะก็มีหลากหลายข้อความมากๆเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยก็เป็นกำลังใจเนาะให้กับคนอีสานทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับที่โดนเหยียดนะครับโดนเหยียด ตลอดเวลานะครับกับ Facebook นี้ นะครับนะอ่ะสำหรับคลิปนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับก็ไปแล้วนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้พรุ่งนี้ฝากด้วยนะครับอุ้มอิ้มไปงานที่อยุธยานะครับแถวแถวอยุธยาซิตี้พาร์คเนาะใครอยู่ใกล้นะครับสามารถแวะไปหาอุ้มอิ้มข่าวกระแสได้นะครับเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ